สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม Boyboy-TH นะกับเกม King god castle วันนี้มาอยู่อัปเดตประจำวันที่ 26 มีนาคมนะ แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องอัปเดตขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะ ในวันนี้นะครับที่ทำคลิปนะ เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กรุงเทพนะครับ มีตึกถล่มมีเครนตกลงมาประมาณนั้นนะครับ ก็มีผู้เสียชีวิตแล้วนะ ที่ออกข่าวที่ผมเห็นนะล่าสุด แล้วก็มีคนติดอยู่ในซากตึกด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มันไม่อยากให้มี มันคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับ เนาะมันแผ่นดินไหวจากประเทศอื่นไปถ้าไม่ผิดจำประเทศไม่ได้แล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันจะมี after shock ด้วยนะ ที่เขาพูดกันเพราะว่าจังหวัดที่ผมอยู่มันอยู่ห่าง มันไม่มีแบบว่าอะไร after shock นะ มันไม่มีแผ่นดินไหวมาถึงสำหรับใครที่อยู่ปริมณฑลหรือกรุงเทพนะก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ประมาณนั้นแต่มาเข้าเนื้อหาหลักในวันนี้กันเลยดีกว่า ก็คืออัปเดตนะ อัปเดตมีอะไรมาใหม่บ้าง มีบทที่ 2-7 มานะก็คือการลุกรานของสัตว์ร้ายนะ Beast Invasion นะ Beast แบบ Beast ก็คือเป็นหมาป่านะ รู้สึกเป็นรุ่นไลก้าอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีหน้ากากอีกา แล้วก็ตัวอะไรอะเสือเคียว หุ่นไลกาไหมประมาณนี้มีด่านใหม่มานะ แล้วก็หมวด strike ไหมเพิ่มประสิทธิภาพของด่านนะก็คือแบบว่าจะเล่นทำแบบว่าปกติแล้วหมวดสนามรบดุเดือดเนี่ยมันจะเล่นแหลกมากกระตุกมากช้ามากอะไรอย่างงี้นะครับ รู้สึกอันนี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพนะทำให้มันแบบว่าน้อยลงอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับแบบทำให้น่าเล่นขึ้นมากขึ้น ประมาณนี้ที่อ่านมาโดยสรุปนะโอเคแล้วก็เริ่มฤดูกาลใหม่นะคือรี arena นะรอบที่54 54เป็นเปรี้ยไปเลยแล้วก็มี skin ใหม่นะ skin มโนนะครับ มาในรอบนี้ The Boy King นะครับมโน ใครที่สายเติมอะไรนะ King God Pass ก็น่าจะได้อยู่แล้วนะ skin มโนครับนี่ ส่วนตัวค่อนข้างเฉยๆนะ ไม่ได้อะไรมากอันนี้ เอฟเฟกต์เป็นสีทองๆครับ เสื้อสีขาวแล้วใส่มงกุฎเอาข้ามไปเรามันสายฟรี 100% นะ <laughs> ไม่ได้เติมอยู่แล้วแล้วก็กิจกรรมใหม่ที่มานะครับ คือเทศกาลวันสถาปนาประเทศนะ สามารถแลก หาเล่นกิจกรรมแลกของกันได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ที่รอบที่แล้วที่ผมสอนไปว่าการแลก กิจกรรมควรแลกอะไรเป็นหลักๆเนาะ ประมาณนี้ กิจกรรมเปิดแล้ว เล่นได้แล้วก็ กิจกรรมรอบนี้ที่มาคือธงนะ สู้แดงกับฟ้านะครับอันนี้เปลี่ยนจากรอบที่แล้วเป็นสู้บอสนะ สู้บอสเรียงตัว แล้วก็ประกาศต้นอะไรเนี่ย ลีกอ๋อก็คือแจก skin นะครับครบ3รอบแล้วนะ3 season ก็จะแจก skin นะครับก็คือ skin A1 แล้วก็ PR นะครับ ผมน่าจะได้ของ อะไรนะ A1 นะเพราะว่าโหมดไอ สนามรบดูเดือดไม่ได้เล่น <laughs> skin PR อะไรไม่ได้นะครับ มันกระตุกอะไม่ค่อยอยากจะเล่นเล่นยากด้วย แล้วรอบนี้มาจะเป็นของไอ้นี่ด้วยนะเนเรียรอบใหม่เป็นเนเรียย้อมแมว เนเรียย้อมแมวแล้วก็อารามิดนะครับ ถือเป็น skin ที่สวยนะสอง skin นี้ผมก็มีอยู่แล้ว skin สวยใช้ได้แล้วก็คอนเทนต์หลักในวันนี้นะก็คือนี่นะ หอคอยชั้น90นะของภาคเหนือ เดี๋ยวเราไปเล่นกันหลังคุยเรื่องอัปเดตเสร็จแล้วมีอะไรบ้าง ประมาณนี้แล้วก็ สุ่มตัวละครนะครับอย่างที่เคยบอกไปไม่แนะนำให้เปิดนะใช้เงิน 5,000 เปิดดีกว่า แล้วก็มี Legacy ใหม่ไม่ใช่ Legacy ใหม่แบบว่าสุ่ม rate up 2ใบนะครับสามารถเลือกได้นะจะให้ใบไหนออก ไม่ว่าจะเป็นใบของไลก้านะหรือไม่ก็ฟิลาคัตนะครับของ อีเทน่า ซึ่งอีเทน่าของ Legacy ของอีเทน่าผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะใครสนใจก็สามารถไปดูคลิปรีวิวได้ Legacy ตันนะครับ ตีแรงใช้ได้นะ เล่นคู่กับเนีย ส่วนในไลก้าก็รู้อยู่แล้วนะเป็น Legacy ที่ค่อนข้างใช้ได้ อยู่ช่วงหนึ่งนะเป็น meta เลย ใครเพชรเยอะๆก็สามารถมาเปิด rate up ได้นะครับ ประมาณนี้ มีอะไรไหมแล้วก็มี skin ใหม่อันนี้คือ skin ฟรีนะ skin ของไมอูนะครับสามารถแลกได้นะ600โทเค็น คือ โทเค็นของกิจกรรมใหม่สามารถเอามาแลกได้ skin ก็ skin ฟรีครับ เอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรมากนะสีออกเทาๆเหมือนมันนะ หินเป็นสีเทาๆประมาณนี้นะแล้วก็ มีแก้ไขข้อบกพร่องนู่นนี่นั่นนะครับ เรียงความที โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าหน้าเกมเลยดีกว่าไปไต่หอคอยกันไป โอเคมา รอบนี้เป็นของภาคเหนือนะ นี่ chapter ใหม่นะ chapter 2-7 นะ เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์ในคลิปถัดไปนะครับ วิธีผ่านแบบ F2P นะ ใส่ฟรี 100% รอรับชมได้เลยนะครับ ผมทำไปแล้วนะ เดี๋ยวรอถัดจากคลิปนี้เลย รัดคิวของอันนี้นิดนึง ช่องอาพาฟาร์มด่านอะไรอย่างนี้ โอเค ตัวละครเราประมาณนี้นะ เอ๊ะ เหมือนที่ผมเซตไว้มันไม่ใช่เซตนี้หรือเปล่า ขอแก้นิดนึงนะ ตัวละครหลักรอบนี้เป็นอาชาแล้วกัน อาชาแล้วก็ อานะก็มาได้ ประมาณนี้นะ อีทีน่าก็เอามาคู่นี้อัดประมาณนี้ เอาอาชาร์กมา stun นะครับ ถ้าไม่ไหวค่อยเปลี่ยนตัวนะ เอามาช่วย stun นิดนึง ประมาณนี้ โอเค สมบัติก็หน้ากาก ภาพลวงตานะ เอามาเพิ่มตัวละคร จะได้แบบว่าจาก6ตัวเป็น7ตัว จะได้มีตัวช่วยเพิ่ม damage นะ แล้วก็ สมบัติประจำแท่นนะครับ แล้วก็ กระทาโบราณ ไม้เท้าเวทมนต์โบราณ จำชื่อไม่ค่อยได้ ไป เดี๋ยวลองดูกันว่าจะยากง่ายขนาดไหน เอาเมื่อกี้ไม่ได้กดยืนยัน sorry ไม่ค่อยได้เล่นนะ นานๆทีเลย จำไม่ค่อยได้กดอันไหนมั่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้ไหม โอเค แล้วกดตั้งค่า เราลอง auto ไปเลยนะ ดูว่าจะยากเหมือน ครั้งก่อนหรือเปล่า ครั้งก่อนนี่โหกว่าจะผ่านได้ ยากเหลือเกิน รอบนี้ซีซีค่อนข้างหนานะ ซีซีหนาตัว damage เยอะ ถึกด้วย ผมใช้ ตัวนี้ในเป็นอะไรนะ รอบนี้ในเป็นอาช้างนะครับ ตัวหลัก ใช้เป็นแบบว่าเซตนี่นะ เซตสัญญานะ แล้วก็ดาบคีหรือเปล่าจำไม่ได้ ก็เลยจะแรงๆนิดนึงนะ สมบัติมันให้ประหารมาด้วย ตายเร็วเลย รู้สึกสมบัติมันจะให้เป็นแบบว่าป้องกันเด็ดขาดไม่ใช่ป้องกันเด็ดขาดเขาเรียกว่ากันซีซีนะ มงกุฎคมมีดคือไม่ได้เอามานะครับ ประมาณนี้ ตัวละครเก่งค่อนข้างเยอะนะภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นเนเรีย คานาพ่อลูกสถาบันแล้วก็ อาชานะแม้แต่อีเทน่าผมก็ เอามาใช้ได้นะ ถ้าแบบว่าทำสมบัติมาเพื่อนางเลยนะ อันนี้สมบัติเป็นสมบัติเวทไงเลยไม่ได้เอามาเฉิดฉายเท่าไหร่ ไว้ตอนในนี้นะไว้แพ้ค่อยคิดเอาว่าจะเอาตัวเปลี่ยนตัวอะไรดี แล้วถ้าแพ้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนี้แล้วกัน อีเทน่าแล้วกัน ไหนๆก็เลกาซี่ตันแล้ว เราเอามาลองผ่านด่านดู น่าจะสนุก ไม่ใช่ผ่านด่านผ่านอะไรนะผ่านหอคอย ค่อนข้างถึกนะ ทีมนี้ ยังไม่มีทีมติดเท่าไหร่แต่เราได้รอบนี้จะติดหรือเปล่า ด่านผีนะรอบที่แล้วแบบว่าเล่นผ่านยากมาก ภาคใต้นะ ต้องใช้เลนก็จะผ่านแม่ยากเหลือเกิน เนี่ย <laughs> มีสตันมีอะไรครบ รอบนี้แหละดูเหมือนจะออโต้เรื่อยๆเลยนะ เนี่ยสตันมันไม่ได้เสกลูกน้องเลย แต่เนลีก็ยิงแรงมากใส่เกราะหรือเปล่าเนี่ยเลือดเด้งรัวๆรอบนี้เยอะผ่านไหมเอ่ย เริ่มรู้สึกตึงๆนะ ตีไม่ค่อยทัน โดนปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที รู้สึกมันจะล็อกเฉพาะมอนนะไอตัวเสกมันไม่ได้ล็อกเลยแบบว่าช้านิดนึง เนี่ยรอบนี้เจอบอลนะ บอสมาเสกตัวเสกมาเรื่อยๆผ่านได้นะ รู้สึกจะผ่านไวกว่าไอ้ภาคใต้ ภาคใต้มันรู้สึกเหมือนตอนที่เราเล่นมันไม่มีซีซีนะมันมีแต่ damage อย่างเลนไม่ก็ น้องสาวอย่างดีเอนะเป็นตัวสายแบบว่าสายเวท ล้วนอันนี้มันมี ซีซีเยอะอาชาร์ ไอ เลออนฮาร์ก็ซีซีนะ แต่มีแทงเยอะด้วย สู้สบายๆเลยไม่ยากอะไร ยังคง auto ต่อไปนะไม่ได้ยากอะไร ในรอบนี้แลดูเยอะ อุ้ย <laughs> อีทีน่าแบบว่าแรงมาก ปาทีบอสหายเลย อุ้ยสู้เก่งมากนะทีมนี้ใช้ได้เลย auto เรื่อยๆไม่มีแบบกดมือเลยนะ โอ้รอบนี้แบบ ตัวเสก3ตัวรวด ก็ยังไหวเนาะ ทรงยังไหวอยู่ ปั๊บ อีเทน่าปาดหลังนะ ป่วนดีมาก ขนาดใช้เป็นตัวรองยังแรงขนาดนี้ ใครว่าเลกาซี่กานี่คือต้องคิดใหม่นะ <laughs> วิลาคันนี่คือขั้นสุดเลยนะ ใช้ได้ดีมาก อันนี้มีอมตะนะต้องรอบอสตาย ชั้น81แล้วยัง auto อยู่เลย ค่อนข้างไวนะเนี่ยอันนี้มาเจอแบบว่าตัวโอ้โห <laughs> อันนี้คือด่านเอลที่แรงๆนะหายไวมากเราก็แรงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ แรงแรงแรง ตัวนี้มันอะไรนะไอ้ภาคนี้มันใช้ตัวหลักตัวอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะ อาชา คานา เนเรียก็แรงนะ ใช้ตัวหลักเป็นเนเรียยังได้เลยมันมีตัวหลักเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าตัวไหนก็เก่ง ถ้า auto ยันดัน90นี่คือแบบว่า OP เลยนะภาคนี้ ไม่มีกดมือเลยไอ้ภาคอื่นที่เล่นมานี่ส่วนใหญ่กดมือเท่านั้นเลยนะ stun ดีมาก ไม่ได้ทำ damage เลย แต่รู้สึกรอบที่86นี่มันจะไม่ได้ให้ อาหารมานะให้เกินใหม่มา อาจจะสู้บอลไม่ได้ก็ได้นะรู้สึกเป็นที่ ตัวหลักเราเป็นตัวสายตีคือตีหมู่เน้นหมู่แรงตีเดี่ยว damage เบาไปหน่อย อาจจะแพ้ด่านบอส <laughs> ไม่ต้องแพ้ด่านบอสด่านนี้ก็จะแพ้แล้ว โอ้โห ตีแรงเหลือเกิน นึกว่าจะต้องไปชนะถึงด่านบอส อันนี้มอนถึงนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมสักครู่ เปลี่ยนทีมเปลี่ยนสมบัติ นะครับ ได้อะไรมาบ้างเนี่ยโห Legacy 15อัน แจ่มมากเลย เปลี่ยนทีมแป๊บนึงนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราใช้เป็นตัวหลักเป็นในนี่นะครับ อีเทน่านะ แล้วก็เน้นแบบว่า เพิ่ม damage pure ๆไปเลยก็คือ นี่นะ เรียกว่าอะไรนะ กระบองเหล็กแล้วก็ รองเท้านะ รองเท้าไว้แบบว่าตอนมันพุ่งไปแล้วก็เดินเดินได้เร็วขึ้นหน่อยหนึ่ง จะได้ไม่ต้องเดินอืดนะครับ แล้วก็หน้ากากภาพลวงตานะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้ว โอเค ไป กดดำเนินอัตโนมัติดู น่ายังไม่ยากอะไรนะ ปุ๊บ 2 ล้าน น่าจะไหวแล้วนะ 380,000 สำหรับมอนมีก่อนนี่ถือว่าแรงเลย <laughs> มอนค่อนข้างถึก แต่มันไม่ก๊อปปี้ตัวอีเทน่านะ ไม่รู้ทำไม นี่นี่ไหมพอมันเดินเร็วแล้วก็ ไม่เสียเวลาในการเดินนะ ตอนพุ่งเราจะได้เดินเร็วๆนิดนึง มีดูดเลือดนะ แต่ว่า พอกด auto แล้วก็มั่วไปหน่อย ใส่ของมั่วแล้วมันก๊อปปี้ ไม่ยอมก๊อปปี้นี่นะอีเทน่าเราใส่แบบว่ากด auto ไม่ได้แล้ว แม่นึกว่าจะ auto ได้ถึง90แต่ว่าก็รู้สึกจะเก่งกว่าภาคอื่นๆแล้วนะ หรือว่าเรามี Legacy ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรามี Legacy เลยแลดูเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า ไหนดูซิ ดูดเลือด นี้ใช้ กำลังโจมตี ประมาณนี้ น่าจะได้แล้ว นี่ตีบวก คิว2ครั้ง ดูดเลือดเอาอันนี้แล้วกัน damage พิเศษ ความเร็วโจมตี ก่อดูดเลือด พลังชีวิตใส่นี่ ใส่นี่แล้วกัน ประมาณนี้ โอเคก๊อปพิชนาแล้ว น่าจะง่ายแล้วรอบนี้ โอเค ด่าน 90 ด่านบอส ตัวที่เข้าใกล้มันไม่ค่อยมีนะ ไม่ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะเอาตัวบังทางนะ ไม่ให้แบบว่า เลออนฮาร์เข้าไปใกล้ได้นะครับ เพื่อจะให้แบบว่าบอสมัน skill ใส่เลออนฮาร์นะจากไกลๆประมาณนี้ ไปน่าจะ ใช้ได้ทีนี้อ่ะ <laughs> เดินเข้าไปอีก ไอตัวนี้อาจไม่ยอมเดินเข้ามา ชนะอยู่ แรงแรงแรง โอเค ก่อนจะจบคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่า แถมนิดนึง เปิด Legacy นะครับ เปิด Legacy เท่าไหร่อุตส่าห์ได้แบบว่าได้ Legacy จากด่านมานะ แล้วก็ได้แท่งเหล็กด้วย แท่งเหล็กเราครบ6พอดีนะ ก่อนปิดคลิปนะครับ เปิด Legacy กันได้2อัน 2รอบ ไปขอให้ได้ ไม่ เปิด50รอบนี้ที่ผ่านมานี่ไม่ได้สักอันเลยนะ ดวงเกลือมาก ไป โอเค เกลือตามเคย อีกครั้งหนึ่ง หวานเจี๊ยบ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยอะ โอ้ 70รอบไม่ได้สักอันหนึ่ง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะ คลิปต่อไปเป็นวิธีผ่านด่านนะครับ 2-7 นะ น่าจะทำต่อจากคลิปนี้เลย แล้วต่อไปก็ทำช่องงานต่อประมาณนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แท่งเหล็ก6อันพอดีแล้วนะ น่าจะเอาไปอัพ support Legacy Support